เมื่อความโกลาหลจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้ผ่านพ้นไปก็ถึงเวลาของการไล่หาคำตอบให้กับสังคมถึงข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องระบบเตือนภัยที่มีความล่าช้าแม้จะเป็นที่เข้าใจได้ว่าการแจ้งเตือนเหตุแผ่นดินไหวไม่น่าจะมีทางเป็นไปได้เลยที่จะมีการแจ้งล่วงหน้าแต่การที่ผ่านไปครึ่งวันค่อนวันแล้วค่อยมีการแจ้งเตือนผ่านระบบข้อความสั้นหรือ เอส เอ็ม เอส พร้อมทั้งยังเน้นรูปแบบให้เป๊ะตามขั้นตอนราชการถือว่าเป็นความล้มเหลวที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องนำกลับไปพิจารณาอย่างเร่งด่วนแต่ผ่านมาถึงชั่วโมงนี้คงไม่มีคำถามไหนจะใหญ่ไปมากกว่าการถล่มของอาคารที่ทำการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.แห่งใหม่ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้างบริเวณจตุจักรที่ถล่มลงมาราวกับหนังภัยพิบัติของฮอลลีวูดข้อสงสัยที่สำคัญคือเหตุใดอาคารดังกล่าวจึงถล่มลงมาจนเหลือแต่ซากปรักหักพังทั้งๆที่อาคารสูงที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างหลายแห่งในพื้นที่ใกล้เคียงกลับไม่ได้รับผลกระทบรุนแรงเหมือนกับอาคารของสตง.ทำให้หลายคนเริ่มมีข้อสังเกตถึงความไม่โปร่งใสของการก่อสร้างอาคารทั้งระบบวีระสมความคิดประธานเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันหรือคอปต.ได้แสดงความคิดเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก วีระสมความคิดว่าเชื่อว่าโครงสร้างของอาคารต้องมีการก่อสร้างที่ไม่ตรงตามสเปคหรือมีการทุจริตมันบังอาจกล้าทุจริตกับการก่อสร้างอาคารของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินงานนี้อาจมีแพะรับบาปหรือแม้แต่อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งลงพื้นที่ที่เกิดเหตุก็มีมุมมองไม่ต่างกันว่าส่วนอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ถล่มก็กำลังตรวจสอบเนื่องจากเป็นอาคารใหม่เหตุใดจึงทนแรงแผ่นดินไหวไม่ได้ในขณะที่ตึกเก่าๆหรือตึกที่ใช้งานแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีกลับไม่ได้รับรายงานว่ามีความเสียหายจึงต้องมาดูอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้นอีกหนึ่งคนที่แสดงทัศนะที่น่าสนใจต่อการกำหนดกระบวนการในการตรวจสอบหาสาเหตุของเหตุการณ์ดังกล่าวคือพันตำรวจตรีชวลิต เลาหะอุดมพันธ์อดีตสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโดยเป็นการแสดงความคิดเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวชวลิต เลาหะอุดมพันธ์นั่งไล่ดูคลิปตึกถล่มเท่าที่บอกได้ตอนนี้คือส่วนของอาคารที่ทรุดตัวก่อนใครเพื่อนคือส่วนที่เป็นแผ่นคอนกรีตสำเร็จรูปเป็นการทรุดตัวลงพร้อมๆกันทุกชั้นก่อนที่จะดึงพื้นแต่ละชั้นที่ติดกันทั้งสองข้างและส่วนอื่นๆของทั้งอาคารในแต่ละชั้นเลื่อนตามลงมาแสดงว่าเสาที่เป็นฐานรากใต้ส่วนที่เป็น พีแคส นี้เกิดปัญหาขึ้นก่อนถ้าจะตรวจพิสูจน์หาสาเหตุตอนที่กำลังรื้อซากก็คงต้องมาโฟกัสที่ส่วนนี้หาตำแหน่งรอยแตกหักไม่รู้ว่าจะอยู่บนดินหรือใต้ดินลึกแค่ไหนก็ต้องขุดลงไปดูหาสาเหตุที่ลึกลงไปอีกฐานรากเป็นไปตามสเปคหรือไม่ทั้งขนาดวัสดุรวมถึงวิธีการทำซึ่งตอนนี้ยังไม่อาจรู้ได้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับนี่คือทัศนะของสารวัตรเพียว เมื่อเรื่องนี้กลายเป็นกระแสวิจารณ์ค่อนข้างหนักทำให้ผู้บริหารสตง.ต้องออกมาชี้แจงเบื้องต้นโดยนายสิทธิพงษ์บุญนิธิรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินในฐานะโฆษกสตง.ระบุว่าปัจจุบันโครงสร้างก่อสร้างมีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละสามสิบของแผนการดำเนินงานโดยขณะนี้กำลังตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นสำหรับโครงการการก่อสร้างอาคารที่ทำการสำนักงานสตง.แห่งใหม่มีมูลค่าก่อสร้าง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทเริ่มต้นสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่หยุดชั่วคราวเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดำเนินโครงการโดยกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี ซี อาร์ อี ซี ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน และบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ สิบ ประเทศไทยจำกัดและกิจการร่วมค้าจอห์นเวนเจอร์ พี เค ดับเบิลยู บริษัท พี เอ็น Synchronize จำกัดบริษัทวอลสหายคอนซัลแทนท์จำกัดและบริษัท เค พี Consultant and Management จำกัดเป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างอาคารพร้อมสิ่งก่อสร้างประกอบจำนวน เจ็ดสิบสี่ล้านหกแสนห้าหมื่นสามพัน บาทโดยขยายระยะเวลาก่อหนี้ผูกพันเป็นปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โครงการนี้องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยร่วมกับสตง.ลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามปัญหาการทุจริตโครงการข้อตกลงคุณธรรมกับกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี ซี อาร์ อี ซี อีกด้วยเพื่อเป็นต้นแบบของกระบวนการสร้างความโปร่งใส อย่างไรก็ตามหากจะมีประเด็นใดที่จะต้องจับตามองก่อนเป็นลำดับแรกคือการบังคับตามสัญญาจ้างก่อสร้างว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินในฐานะผู้ว่าจ้างจะดำเนินการตามบังคับตามแบบสัญญาจ้างก่อสร้างตามประกาศคณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐเรื่องแบบสัญญาเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพศสองพันห้าร้อยหกสิบแบบเข้มข้นหรือไม่ โดยข้อสัญญาที่ว่านั้นคือข้อสัญญาที่สิบสองความรับผิดของผู้รับจ้างที่ระบุว่าผู้รับจ้างจะต้องรับผิดต่ออุบัติเหตุความเสียหายหรือพยันตรายใดๆอันเกิดจากการปฏิบัติงานของผู้รับจ้างและจะต้องรับผิดต่อความเสียหายจากการกระทำของลูกจ้างหรือตัวแทนของผู้รับจ้างและจากการปฏิบัติงานของผู้รับจ้างช่วงด้วยถ้ามีความเสียหายใดๆอันเกิดแก่งานที่ผู้รับจ้างได้ทำขึ้นแม้จะเกิดขึ้นเพราะเหตุสุดวิสัยก็ตามผู้รับจ้างจะต้องรับผิดชอบโดยซ่อมแซมให้คืนดีหรือเปลี่ยนให้ใหม่โดยค่าใช้จ่ายของผู้รับจ้างเองเว้นแต่ความเสียหายนั้นเกิดจากความผิดของผู้ว่าจ้างสตง.ในฐานะหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐอื่นๆอย่างเข้มข้นถึงเวลาที่สตง.ต้องมาสวมบทบาทผู้ถูกตรวจสอบแทนหวังว่าทุกคำถามที่สังคมสงสัยจะได้รับคำตอบ